ขณะนี้ 20 นาฬิกาวันที่ 24 สิงหาคม ศูนย์กลางของพายุไต้ฝุ่นคาจิกิขณะนี้อยู่ทางทิศใต้ของเกาะไหหลำกำลังเคลื่อนตัวไปทางทิศตะวันตกเข้าสู่ชายฝั่งประเทศเวียดนามที่เมืองวิน ในวันที่ 25 เคลื่อนเข้าสู่ ประเทศเวียดนามเข้าสู่สปป.ลาว ทำให้ฝนตกหนักทางภาคเหนือภาคอีสานตอนบน วันที่ 25 26 ระวังน้ำท่วมฉับพลันศูนย์กลางของพายุขณะนี้อยู่บริเวณชายฝั่งเกาะไหหลำทางทิศใต้ กำลังมุ่งหน้าสู่ชายฝั่งเวียดนามทางเมืองวิน เวียดนามตอนกลางเข้าสู่สปป.ลาวเข้าภาคเหนือทางจังหวัดน่านแม่พะเยาจังหวัดเชียงรายในวันที่ 25 26 ทำให้ฝนตกหนักอย่างแรงลมกระโชกแรงระวังน้ำท่วมฉับพลันทางอีสานตอนบนและภาคเหนือ โดยเฉพาะทางสปป.ลาวตกหนัก นครหลวงเวียงจันทน์หลวงพระบางบริ